จังหวัดเพชรบูรณ์ แถลงข่าวการแข่งขันเปตองชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ครั้งที่ 41 ในวันนี้ที่ห้องโถงใต้ฐานองค์พระพุทธมหาธรรมราชา อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ นายชัชวาลย์ เบญจสิริวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานในการแถลงข่าว การแข่งขันเปตองชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ครั้งที่ 41 ประจำปี 2565 โดยมีนายวิสัย โฆษิตานนท์ ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ พลเรือตรี พันธุ์ธัช สุภาชัย ผู้แทนนายกสมาคมกีฬาเปตองแห่งประเทศไทย นายสุชาติ ถนอมรัตน์ ผู้แทนสมาคมเปตองแห่งประเทศไทย นายวุฒิชัย โรจน์ทิพยรักษ์ นายกสมาคมกีฬาเปตองจังหวัดเพชรบูรณ์ ร่วมกันแถลงข่าว สมาคมกีฬาเปตองแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ร่วมกับจังหวัดเพชรบูรณ์ กำหนดจัดการแข่งขันเปตองชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยขึ้น ในระหว่างวันที่ 7 จนถึงวันที่ 11 กันยายน 2565 ณ สนามกีฬาจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อยกระดับมาตรฐานการเล่น และการแข่งขันกีฬาเปตอง เพื่อส่งเสริมกฎกติกากีฬาเปตองภายในประเทศให้ทันสมัย เทียบเท่ามาตรฐานสากล ตามโครงการพัฒนากีฬาเปตองสู่ความเป็นเลิศของประเทศไทย และเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว รวมถึงเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดเพชรบูรณ์ ตามนโยบายของรัฐบาล สำหรับการแข่งขันเปตองชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ 41 ประจำปี 2565 แบ่งการแข่งขันออกเป็น 9 ประเภท ประกอบด้วย 1 ประเภทแม่นยำชาย 2 ประเภทแม่นยำหญิง 3 ประเภทยุวชนชาย อายุ 15 ปี 4 ประเภทยุวชนหญิงอายุ 15 ปี 5 ประเภทเยาวชนชายอายุ 20 ปี 6 ประเภทเยาวชนหญิงอายุ 20 ปี 7 ประเภททีมชายทั่วไป 8 ประเภททีมหญิงทั่วไป และประเภททีมอาวุโสค่ะ โดยจังหวัดเพชรบูรณ์ได้มีการเตรียมความพร้อมทั้งด้านสนามแข่งขัน ด้านความปลอดภัยในการเดินทางของนักกีฬา ด้านคณะกรรมการจัดการแข่งขัน ฝ่ายต้อนรับและสิ่งอำนวยความสะดวกไว้แล้ว พร้อมเตรียมต้อนรับนักกีฬาและกองเชียร์ ตลอดจนนักท่องเที่ยวที่จะมีมาเยือนจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้มาสัมผัสวัฒนธรรมที่สวยงาม อาหารที่หลากหลาย ที่พักที่สวยงาม เช่น เขาค้อ ภูทับเบิก นิวส์ 24 มนสิชา คล้ายแก้ว ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน